Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว คำสรรเสริญจากปากของเด็กอ่อน สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 2 โดยคำสรรเสริญของเด็กอ่อนและทารก พระองค์ทรงตั้งป้อมปราการต่อสู้คู่อริของพระองค์ เพื่อยับยั้งศัตรูและผู้แก้แค้น โลกนี้ไม่ให้ความสำคัญกับเด็กอ่อนและทารก เพราะถือว่ายังเล็กมาก ไม่มีความเข้าใจสิ่งต่างๆในโลกนี้ พวกเขาจึงเพิกเฉยต่อเด็กเล็ก สำหรับกษัตริย์ดาวิด ได้รับรู้ว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดในจักรวาล ต่ำกว่าพระเจ้าเพียงหน่อยเดียว แม้จะเป็นเด็กอ่อนและทารก พระเจ้าทรงตอบสนองต่อคำสรรเสริญของพวกเขา พระเจ้าถือว่าคำสรรเสริญที่ออกมาจากปากของเด็กอ่อน เป็นคำสรรเสริญที่ออกมาจากหัวใจ จริงใจ บริสุทธิ์ ปราศจากสิ่งแอบแฝง ต่างจากคำสรรเสริญจากปากของผู้ใหญ่บางกลุ่ม บางคน ที่เป็นพิธีกรรม น่าซื่อใจคด แฝงไปด้วยผลประโยชน์ เพราะว่ามารซาตานเป็นเจ้าโลก วางระบบของโลก ศาสนาของโลกจึงไม่ให้ความสำคัญกับเด็ก คริสตจักรแบบโลกจึงไม่เปิดโอกาสให้เด็กเล็กนำการสรรเสริญพระเจ้า ไม่เปิดโอกาสพวกเขานำการอธิษฐาน แต่ขังพวกเขาไว้ในห้องเล็กๆ กับของเล่น การระบายสี วิดีโอ มารซาตานต้องการกำจัดการรับใช้ของเด็กเล็ก เพื่อจะหยุดยั้งการทำงานของพระเจ้าที่จะออกมาจากคำสรรเสริญของพวกเขา เพราะพระเจ้าทรงตั้งป้อมปราการต่อสู้ศัตรูในโลกนี้ ผ่านคำสรรเสริญของปากที่บริสุทธิ์และจริงใจ วันนี้ เราต้องยอมรับระบบของพระเจ้ามากกว่าระบบของโลก เราต้องให้โอกาสเด็กเล็กได้รับการเสริมสร้าง เพื่อพวกเขาจะนมัสการสรรเสริญพระเจ้า ยอมรับเด็กๆเข้าเป็นกองทัพของพระเจ้าในการทำลายศัตรู ปลดปล่อยเชลย และขยายอาณาจักรของพระคริสต์ในโลกนี้ ร่วมกับผู้ใหญ่ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ